ก่อนที่จะไปกตัญญู ท่านที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าบิดามารดาเนี่ยผมก็กตัญญูต่อตัวเองก่อน ก็คือกตัญญูในความซื่อสัตย์ของตัวเองกตัญญูใน แนวทางในการใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็นำความกตัญญูต่อตัวเองเนี่ยไปกตัญญูต่อทุกคนรอบข้างในสังคมนะครับ เราก็อยากจะที่จะ ทดแทนสังคมด้วยความกตัญญูที่จะให้ทุกคนรักในการเล่นกีฬา มอบความรู้ในการเล่นกีฬาให้เขาจะตอบแทนสังคมด้วยทำให้สังคมรับทราบว่ากีฬาสำคัญอย่างไรต่อการใช้ชีวิต แน่นอนว่ากีฬาเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีกันรักกัน เพราะว่าทุกคนก็จะรู้แพ้รู้ชนะรู้ว่าภัยครับ
สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 11 กตัญญูคู่ความดี เริ่ม 20 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม 2568